สุดยอด ได้แล้วเหรอพี่มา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 
ได้แล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยหอม ปลาปลาโอ้โหพี่ แทบจะกรี๊ดเลยขอบคุณครับมาขอชิมหน่อยพี่ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาทูทอดขมิ้นใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วอยู่กินด้วยกันนะ
ขอบคุณครับโอ้ยน่ากินมาก
ไอ้มัน ไอ้มัน ไป
จะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนไอ้มัน มึงจะรอให้กูตายก่อนใช่ไหมแล้วมึงถึงจะกลับบ้านนะฮะมึงดูสังขารกูนี่ขากูก็เดินลำบากมือกูก็เจ็บจะหยิบจับอะไรก็ไม่ได้แล้วมึงเนี่ยนะยังมีหน้ามานั่งตั้งวงกินเหล้าอยู่อย่างนี้อีกมันใช่ไหมวะฮะ
เออคุณพี่ครับคุณพี่ไปโดนอะไรมาครับ
รถเครื่องล้มมาดิ
โอ้ยแล้วคุณพี่โดนค่ารักษาไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปาไปตั้งห้าพันกว่าบาทแถมเนี่ยนะฉันน่ะจะไปขายของแม่ก็ยังไปไม่ไหวแล้วดูนี่ดูผัวกูนี่มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ไม่เคยช่วยอะไรเลย
พี่หมาน ผมบอกพี่แล้วไงครับให้พี่ทำประกันให้เมียพี่ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคุณพี่เนาะ
เออ
ไหนจะค่ายาไหนจะค่าหมอแล้วจะทำงานไม่ได้อีกใช่ไหมพี่
เออ
โหแต่ถ้าพี่ทำประกันกับผมไว้นะครับพี่เรามีเบี้ยเบิกชดเชยรายวันให้พี่ด้วยนะครับ ไม่ทราบว่ารถคุณพี่มีพรบไหมครับ
มี ทำเออทำไว้ทำไว้มีมี
ถ้าพี่ทำพรบไว้นะครับพี่พี่สามารถเบิกได้เลยครับพี่เอาไปเสร็จที่โรงพยาบาลนะครับไปทำเรื่องเบิกครับ
จริงเหรอแต่ว่า
จริงครับ
ขี่รถล้มเองอะดิไม่มีใครชนน่ะมันจะเบิกได้เหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับพี่เบิกได้แน่นอนครับในกรณีที่คุณพี่นอนโรงพยาบาลนะครับพี่สามารถเบิกชดเชยได้วันละสองร้อยบาท แต่ถ้าพี่ทำประกันอุบัติเหตุกับทางผมไว้นะครับพี่สามารถได้เบี้ยชดเชยวันละ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ ห้าเท่าเลยนะครับ งั้นเอางี้ไหมครับพี่เราไปกินข้าวกินปลาให้ใจเย็นกันก่อนส่วนเรื่องเบิกชดเชยพรบเนี่ยผมจัดการให้พี่เองครับ
โอเค
ครับพี่
ได้
งั้นเราไปกินข้าวไหมครับ
ไม่ต้องมามองเลยไอ้ตัวดี
แล้วมาอ้าวได้เชิญเลยครับได้เวลาแล้วนี่
มาแล้ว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 
แกงส้มใช่ไหมอ่านี่ของดีเลยล่ะสุดยอด
โอ้ไม่ถนัดไม่ถนัดไม่ถนัดมาแล้วมาแล้ว พี่หมาน
<laughs>